สวัสดีค่ะปรยาค่ะ มีบทความหนึ่งของ Addict เขียนบทความเกี่ยวกับงานสำรวจการตลาดของเนลสันประเทศไทย เรื่องของพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของคนหลังยุคโควิดนะคะยุคโควิดรู้อยู่แล้วช่วงแรกๆเนี่ยสาหัสกันมากเราต้องอยู่แต่บ้านออกไปไหนไม่ได้ขนาดออกไปกินข้าวยังไม่ได้เลยอะธุรกิจส่งอาหารนี่เฟื่องฟูมาก แล้วคนที่แบบไม่ส่งอาหารก็มีธุรกิจหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นมานะคะ สิ่งที่หลายคนเลยได้เรียนรู้ พี่ปอเองก็ได้เรียนรู้ เรื่องนี้ก็คือเราไม่สามารถมีอาชีพเดียวได้แล้วค่ะ คนตกงานเยอะมาก คนกลับมาทำออนไลน์เยอะมาก พี่ปอเนี่ยเรียกว่าตกงานเหมือนกัน แต่ก็ยังโชคดีที่มีอาชีพรองนะคะ ก็ยังรอดไปปอดมันทำให้รู้เลยว่าถ้าเราไม่มีอาชีพสำรองเนี่ย มันลำบากมากเลยการที่คิดว่างานแบงค์มั่นคง การบินไทยมั่นคงแน่ๆอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แล้วอะค่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราต้องพัฒนาศักยภาพ คนไปเรียนแบบอะไรอะทำกระเป๋า painting ทำอาหารทำน้ำปั่นทำอาหารสุขภาพทำเค้กทำเบเกอรี่เยอะแยะเลย เพราะว่าอะไรอาชีพเดียวมันไม่ได้แล้วอะค่ะ แล้วอยู่ดีๆ มันก็ตกงานขึ้นมาแบบเฮ้ยขอเวลาตั้งตัวนิดนึงอะไรเงี้ย มันไม่มีเวลาให้เราตั้งตัวด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นบทเรียนนี้มันสอนให้เรารู้ว่าเราต้องมี2 option เสมอค่ะ เราอย่าคิดว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยของตายแน่นอนไม่ใช่นะคะ วันหนึ่งของตายมันดิ้นกลายเป็นไม่ตายไปแล้วอย่างเงี้ย เราก็จะต้องดิ้นรนหาทางรอด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเตรียมตัวได้คือเราต้องมี2ทางเลือกให้กับชีวิตเรา อันที่2คือ home body reset มันคืออะไร เมื่อก่อนเราไม่ค่อยอยู่บ้านเนาะอยู่บ้านเนี่ยเหมือนทุกที่ซุกหัวนอนเลยอะเสาร์อาทิตย์ก็ออกไปกินข้าวนอกบ้านนอนซะอยู่บ้านเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็จัดการเล็กๆน้อยๆแต่พอต้องมาอยู่บ้าน 24/7 นะคะ 24 ชั่วโมง 7 วันอยู่บ้านทุกวันเลยอะมันเริ่มเห็นว่าเฮ้ยถ้ามีไอ้เครื่องทอดแบบไฟฟ้ามันก็จะดีเนาะมันก็ทำอาหารได้หลายอย่างไม่ต้องใช้ไมโครเวฟเฮ้ยเราต้องหัดทำคุกกี้แล้วเผื่อว่าเราจะขายคุกกี้ได้เฮ้ยอยู่บ้านกินมากๆอ้วนเอาเครื่องออกกำลังกายมาสักเครื่องซีอย่างเงี้ยคือมันเริ่มแบบมองบ้านเป็นบ้านมากขึ้นแล้วก็ต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกในบ้าน ถ้าเราต้องใช้ชีวิตอยู่แต่ในบ้าน มันยังขาดอะไรอีกหลายอย่าง แล้วถ้าเราอยู่บ้านเราสร้างอาชีพได้ เราต้องการอะไรอีก เพราะฉะนั้น มันก็อาจจะผ่านมาแล้วนะ แต่พี่หมอเชื่อว่ามันยังคง continue ต่อไปอะค่ะ คือว่าการคนเนี่ย ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็มองว่ามันต้องมีอาชีพเสริม แล้วมันก็ต้องมีอาชีพเสริมที่ทำที่บ้านได้นะคะ เพราะฉะนั้นการซื้ออุปกรณ์แล้วก็มาการเปลี่ยนบ้านเราให้สามารถสร้างรายได้ได้เนี่ยมันเป็นพฤติกรรมใหม่ของยุคหลังโควิดเลย อันที่3คือเหตุผลในการซื้อเปลี่ยนไปค่ะ เมื่อก่อนเนี้เราช้อปปิ้งเนาะเราช้อปปิ้งเราก็ เดินตลาดนะหรือเดินห้าง เราบางทีเราไม่ได้ตั้งใจซื้อด้วยซ้ำไปอะค่ะ เราก็ซื้อ แต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนเหรอเดี๋ยวนี้ตั้งใจซื้อหรอไม่ใช่ มันก็ไม่ตั้งใจซื้อมันก็ซื้อเหมือนเดิม แต่ว่าลักษณะการตัดสินใจซื้อมันเปลี่ยนไปค่ะ shopping online เนี่ยเราก็ ดูคอมเมนต์เปรียบเทียบนะคะ คือเวลามันว่างมากขึ้นไง เราก็ต้องอ่านคอมเมนต์สิว่าเขาซื้อไปแล้วเนี่ยได้ดาวกี่ดาว 4 ดาวหรือ 5 ดาว ถ้าได้ 2 ดาวนี่คิดดูอีกทีไหม อุ้ยราคาอันนี้แพงนะไปดูราคาอีกเจ้าหนึ่งอุ้ยอันนี้ถูกกว่าส่งฟรีด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเหตุผลในการซื้อในการตัดสินใจอุ้ยอันนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ถ้าซื้อ 2 แล้วแถมอีก 1 อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเหตุผลในการซื้อแล้วก็ช่องทางในการซื้อน่ะมันเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคค่ะ ว่าผู้บริโภคสมัยนี้เขาตัดสินใจการซื้อด้วยการเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องได้คะแนนดีๆนะคะ เคยไหมคะที่ผู้ขายโทรมาบอกว่าอย่ายกเลิกนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนสีให้ คือพี่พอเจอบ่อยนะ เพราะว่าช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยก็จะบอกว่าคุณลูกค้าคะคือสีที่คุณลูกค้าอยากได้มันไม่มีคุณลูกค้าถ้าเป็นสีนี้ มันสวยมากนะคะคุณลูกค้าเปลี่ยนเป็นสีนี้จะดีไหมอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือเขาจะกลัวเรื่องของการยกเลิกแล้วก็การ complain ในสื่อออนไลน์มาก เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นพฤติกรรมที่เปลี่ยน แล้วก็การที่เราอยู่บ้านเนี่ยการที่เราสามารถบ่นโดยเราไม่เจอกับอีกฝ่ายหนึ่งมันไม่ใช่ two way communication ที่เราด่าไปเขาด่ากลับ สามารถที่แบบจะพูดอะไรก็ได้ในสื่อออนไลน์เนี่ยก็มันก็จะทำให้เป็นไวรัลได้ด้วยนั้นการใช้สื่อออนไลน์หรือเหตุผลในการซื้อมันเปลี่ยนไปเยอะมากค่ะ คนใช้ เรียกว่าอะไรอ่ะคนเอาอารมณ์ตัวเองอ่ะมาใส่ในออนไลน์เยอะแล้วมันทำให้เกิดผลกระทบเยอะมาก เพราะฉะนั้นคนขายของเองเนี่ยก็จะเป็นห่วงตัวนี้ แล้วก็จะพยายามที่จะทำให้สินค้าตัวเองร้านค้าตัวเองเนี่ยได้รับคะแนนในด้านบวกเยอะๆ ได้รับคอมเมนต์ในด้านบวกเยอะๆนะคะ เพราะว่ามันคือการตัดสินใจการซื้อของผู้บริโภคปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เราจะต้องรู้แล้วเราก็จะต้องเอามาพิจารณาเวลาเราต้องการทำธุรกิจ อันที่ 4 คือ affordability reset ค่ะ ก็คือความสามารถในการจ่ายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือการเก็บเงินปลายทาง หลายคนไม่สะดวก ที่จะโอนจ่ายเลย เพราะมันมีประสบการณ์ที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ของมาถึงมือก่อนนะคะ มันก็เกิดจากประสบการณ์ว่า เคยจ่ายเงินไปแล้วของมาไม่ตรงปกอะไรเงี้ยหรือไม่ทีของไม่มาเลย คนที่จ่ายตังค์เนี่ยเขาก็มีสิทธิ์เลือก มันก็เกิดพฤติกรรมว่ามันต้องให้คุ้มที่ฉันจะเหมือนกับว่าตอนนี้ไม่ว่าคุณอยู่ในฐานะไหนอะหรือมีกำลังซื้อเท่าไหร่อะคุณก็สามารถซื้อของได้นะ แต่คุณภาพเนี่ยไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเลือกจ่ายตาม ความพอใจ เลือกจ่ายตามกำลังของตัวเองที่มีแล้วเลือกวิธีการตามที่ตัวเองพอใจได้ คือพฤติกรรม ที่เปลี่ยนไปของผู้บริโภคหลังยุคโควิดเนี่ยคนก็จะซื้อของโดยที่จะต้องเปรียบเทียบค่ะ คนที่จะซื้อของก็จะต้องได้เห็นของก่อนนะคะ แล้วคนที่ซื้อของเนี่ยก็ต้องซื้อเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยมีอาชีพเพิ่มขึ้น แล้วคนก็จะต้องปรับตัวเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วย เพราะว่าการมีอาชีพเดียวมันไม่ใช่ new normal อีกต่อไปนะคะ คนยุคหลังโควิดจะต้องมีอาชีพเสริมอาชีพเผื่อไว้เผื่ออาชีพที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ค่อยมั่นคง เรายังมีทางเลือกที่ไป การซื้ออะไรเนี่ยก็มีตัวเลือกมากขึ้น ฝากไว้สำหรับ การเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภคหลังยุคโควิดการทำธุรกิจในปัจจุบันเนี่ย หลังยุคโควิดหรือว่าณตอนนี้เลยอ่ะมันก็เปลี่ยนไปจากเดิมแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาแล้วก็เอามาปรับปรุงธุรกิจของเราเอามาปรับปรุงช่องทางการจัดจำหน่ายของการจัดจำหน่ายเดิมๆเนี่ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ของผู้บริโภคสมัยนี้หรือสมัยหลังโควิดอีกต่อไปฝากไว้ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะรบกวนฝากกด Subscribe ให้ด้วยเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ